ผมมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะ ไปซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปบนภูเขานะครับ เขาคิชฌกูฏนะ ตั๋วจุด ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ บรรยากาศข้างบนดีมากๆเลยนะครับโอวัลตินร้อนๆแบบนี้ ยอดครับ
พระเดชพระคุณหลวงหลวงปู่จันในการมอบต่างจังหวัดกันบ่อยๆ
ก็จะแตะไปแบบนี้เลยนะป้อง เคาะไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะ
ธูปเทียนด้วยนะ
นี่นะ
ดอกไม้วัด
เวลาณขณะนี้
จะเป็นชุด ที่จะได้ไปมีพลอยมีแผ่นทองมีผ้าแพรสามสี
ตีสามครึ่งนะครับ ผมมาถึงช่วงตีสามนะครับ บอกเลยว่าผมมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะเฮ้ย ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น ออกจากที่นู่นนะครับ ที่ราชบุรีนะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ กำลังไปซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วเพื่อที่จะไป เพื่อที่จะขึ้นไปบนภูเขานะครับ ซื้อตั๋ว
วันนี้เรามาถึงวัดบัวตำบลบัว อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีจ้ะ ก็ไหว้ตั้งแต่ด้านล่าง
ตัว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  ว้าวถึงแล้ว ถึงบนยอดเขาแล้ว ฉีดแล้วนะ ว้าว ไกลมาก ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ เขาที่นี่ค่อนข้างที่สูงเลยนะสูงมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาขึ้นมา โดยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเดินขึ้นมาบอกเลยว่า นานเลยนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งวันนะ โดยประมาณนะครับบอกเลยว่าสูงนะ
เดินหน้าต่อแบงค์แผ่นบุญนะ
อากาศเย็นมากแล้วก็
คนละแบงค์
ก็อากาศดีมากๆเลยนะครับ
คนละแบงค์อย่างเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เราจะ เดินไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เราก็จะขึ้นไปบนยอดเขานะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมสายลม Palui ครับวันนี้ผม มาอยู่ที่เขาคิชฌกูฏนะครับ ตอนนี้เช้ามากๆเลยนะครับผมขึ้นมาถึงบนยอดเขานี้โดยประมาณสัก เกือบตีสี่นะครับอืม
เขียว
อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขากันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ไป
นะวันเกิดของเรานะเดี๋ยวเราทำบุญบนเขาอานิสงส์บุญมันเลยสีฟ้า เออเราได้แต่งบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะจุดที่สามที่นั่งเดินมาหาคนอะไรดี ไหว้พระยังไหวไหมยังไหวแล้วจุดที่สองยังเรียบร้อยอันนี้จุดที่สามเอาแผ่นเนี่ยนะไปโอ้เทพเจ้าเขาคิดจะพูดองค์ดำนั่นแหละนะเนี่ยหลวงปู่เหรียญเทพเจ้าเขาคิดจะพูดนะ เออแล้วใครจะมาบูชาแผ่นดวงก็แล้วแต่ศรัทธาเถอะจะทำห้าบาทที่บาทแลกเปลี่ยนเป็นเจ้าของเสีย เออแล้วแต่ศรัทธาจะร่วมบุญเรียกว่าเราจะได้มีชื่ออยู่ในองค์พระเออแม่งปิวจะเมติจริงไงอ๋อแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินขึ้นไปที่เขาคิชฌกูฏนะครับ จะเป็น ก็จะเป็นบันไดแบบนี้เลยนะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นมากเลยนะพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักในระหว่างที่เดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีกาแฟ จะมีกาแฟ จะมีน้ำส้ม เครื่องดื่มนะครับ ร้านค้าก็อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ นี่นะ
โอวัลตินร้อนห้าคาปูหนึ่ง
ดีมากๆเลยครับ อืม บรรยากาศข้างบนดีมากๆเลยนะครับ พอได้ดื่ม โอวัลตินร้อนๆแบบนี้ ยอดครับเช้าๆแบบนี้นะ วันนี้ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะ เป็น อุทยานเขาคิชฌกูฏนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นลานไม้แบบนี้นะครับ จะเป็น บันไดไม้นะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะครับ โอ้ร่มรื่นมากนะครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ยังมีญาติโยมมายังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าช่วงสายๆก็น่าจะมาก ช่วงสายๆน่าจะมากกว่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บันได นี่นะ เป็นอิฐนะครับ
ข้างนอกข้างนอกมันก็คงมาถอดหนังยางให้
ฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็กำหนดว่าแลกเปลี่ยนก็คนละยี่สิบบาทนะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดแยกขยะนะครับ จะเป็นกระป๋องกับ
อันนี้ก็เป็นการมอบตัวที่นะโยมนะ
ขวดน้ำนะครับ
ในโครงการนี้ยังคงรักษา ได้ตามพระเดชพระคุณหลวงหลวงปู่จำนงไปมอบ โดยหลวงพ่อ พระเจ้าคุณ เจ้าคุณพระราชบุรีเป็นประธานในการมอบ ได้มีโอกาสไปมอบทุนนะ อาตมาไปต่างจังหวัดกันบ่อยๆเนื่องด้วยไปนะให้นะความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาศีลห้าเนี่ยไม่มีทองติดหลวงปู่เชิญหยิบทองที่เลยเนาะมาคณะเดียวกันสาธุนะสำนักผมเนี่ยไม่กล้ามีนะแม่ชีเนี่ย <laughs> ที่ว่าไม่กล้ามีเพราะว่าที่วัดดูแล ดูแลไม่สะดวกเลย นะบางครั้งสถานที่นะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีอุบาสกอุบาสิกามาขอพาเป็นห่วง ลูกหลานห่วงเยาวชนของชาติว่าเกรงว่าการเรียนการศึกษาจะด้อยกว่า นะประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าจะด้อยนะ กว่า ทำให้ประเทศประเทศของเยาวชนของเรานั้นการอ่านเรียนนะการอ่านการเขียนต่างๆนั้นนะจะด้อยลงท่านก็เปิดให้มีการเขียน เรียนการสอนตั้งแต่ชั้นเขียน หลวงปู่ให้มีการสอบในเรื่องของ ธรรมศึกษาที่โรงเรียนวัดกระทิง
ตรงนี้ก็ต้องใช้เหรียญนะครับใช้เหรียญในการเคาะเคาะระฆังนะครับ
แต่ก่อนนั้นมีการสอบโยม
ผมก็จะใช้เหรียญบาทนะ
ครั้งละ ประมาณ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยคน
ผมจะใช้เหรียญบาทนะครับ ผมจะใช้เหรียญบาทนะครับ
เต็มสนามโรงเรียนเลยโยม
เคาะไป
นะอันนี้ปัจจุบันสองร้อย สามร้อยแต่สมัยหลวงปู่เขียนนั้นเป็นพันนะ นักเรียนนักศึกษาทั้งสองอำเภอ
ระฆังยาวมากเลยนะเราต้องเคาะไปเรื่อยๆนะครับ
อำเภอเขาคิชฌกูฏแล้วก็อำเภอมะขามรวมกัน เวลาสอบครั้งหนึ่งโรงทานโยมยิ่งกว่างานวัดสมัยปัจจุบันนี้อีกนะเป็นแถวตั้งแต่เรียน แต่ก่อนนั้นสอบรวมกันเนี่ยนะซึ่งก็บรรยากาศสมัยก่อนกับปัจจุบันก็เลยแตกต่างกันไป โยมใส่ตู้เสร็จแล้วอย่าลืมโทรศัพท์นะ
เหนื่อยมากนะ เมื่อกี้ผมวิ่งขึ้นเขามานะครับ เหนื่อย ผมเดินผ่านจุดที่ ตีระฆังแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า ระฆังมีทั้งหมด กี่อันนะ ผมไม่ได้นับเลยนะครับ เหนื่อย เพราะว่าผมวิ่งขึ้นมานะ ผมตาม แม่ชีแล้วก็ตาม พี่ๆนะ เมื่อกี้ผมล้างท้ายไกลๆเลยนะครับ นี่นะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่ชีนะครับ แล้วก็จะมี หลวงพี่สองรูปนะครับ ที่มาวันนี้นะ นู่นคือวิวนะครับวิว ด้านล่างนะ โอ้ สวยมากๆเลยนะครับ ว้าว สวยมากๆเลยพี่ จะเป็นจุดเคาะระฆังจุดที่สองนะครับ ก็จะแตะไปแบบนี้เลยนะป้อง เคาะไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะ
ถ้าจะทำบุญก็หยอดตู้ก็ได้นะทางนี้ใส่บาตรก็ได้ มีวัตถุมงคลให้ทุกคนสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็บอกนะ สาธุสาธุ ผมจะไม่อีกห้านาที สาธุ มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดทุ่งสะพานของเราจะได้จะลงพุทธศาสนาเอาไว้ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคง อ่าหยอดลงไปในตู้บุญร่วมกัน อ่าทางนี้ทางนี้คงเดียว คนละเส้นคนละเส้นนะมีไข่มุกตั้งห้า
เจริญสุขครับโยม
มือซ้ายผู้ชาย
ไม่ต้องถอดก็ได้ครับไม่ต้องถอดครับ
จะได้ถูกโฉลก
นั่งลงแล้วพนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานนะครับรับน้ำพระพุทธมนต์รับพรจากพระสงฆ์นะครับ
ถึงนี่แล้วนะ
อธิษฐานในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมะจะดลบัน ตามประสงค์ที่ตั้งใจไว้ในเร็ววันนี้นะครับ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยัสสวัฒโกพละวัฒโก
ผมขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ
วันนวัฒ ชยาสิทธิลภังโสถิงภคยังสุขัง
ตีละครั้ง
อ่า เจริญสุขครับนมัสการ โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง
ที่นี่ด้วยนะ
ทำบุญเสร็จกลับแล้วแล้วคุณฐานนะอย่าขอมากนะคุณโยมนะขอหนึ่งอย่างได้แค่นั้นนะ
โอ้ สูงสูงสูง
อย่าไปขอหลายอย่างเพราะถ้าขอหลายอย่างแล้วจะไปจะไม่เป็นผลสำเร็จนะคุณโยมบุญร่วมกับทางเราจะได้มีวัตถุมงคลให้ ทำหนึ่งร้อยบาทก็จะได้สาริกาลิ้นทองไป
ว่าค่อนข้างที่จะสูง
หรือจะเรียกเป็นแก้เบี้ยแก้หรือจะเรียกเป็นข้าวข้าวพญาเวสสุวรรณ
จุดที่สองนะครับ ก็จะมีโรงทานนะน้ำปะ น้ำมะตูมนะครับ นี่นะครับ น้ำมะตูมนะจุดที่สองนะครับ ซึ่งเป็นโรงทานนะ พี่ๆที่ขึ้นมาสามารถ ไปหยิบ มาดื่มได้เลยนะครับ อืม ก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ อืม อืม รสชาติใช้ได้เลยนะครับดีมากๆเลยนะ ก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ อืม อืม รสชาติดีนะ ถ้าพี่มาก็อย่าลืม แวะมาที่โรงทานตรงนี้นะครับ ก็จะดื่มฟรีนะ สามารถเข้าไปหยิบได้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วไปคืนนะครับ ครับผมแก้วนี้แล้ว
หมดเติมเพิ่มได้ครับ
ใส่แก้วเดิมก็ได้พี่
ได้ครับ วางเลยครับ เห็นไหม
โอเคครับ ว้าวร้อนๆเลยพี่
นั่งพักก่อนเนาะ
แล้วก็
<laughs> ว่าไปเก็บ